บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนาคุณใด หรือว่าสบายดีทุกๆ ท่าน FC เช้านี้นะครับผม สวัสดียามเช้านะครับ ทีนี้พี่บ่าวสิพาไปเบิ่งปลาในสวิงนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ ข้าวเจ้ากลางก็เริ่มออกรวงแล้วนะครับ ออกรวงแล้วนะครับ มันจะมีปลาบืนนะครับผม ปลาบืนลงนะครับ เฮาไปเบิ่งสวิง มีปลาบืนลงสวิงหลายอยู่บ่นะครับผม เมื่อวานนี้คุณตาเพิ่นก็ได้พอประมาณอยู่นะครับ เมื่อวาน มื้อนี้เฮาไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งว่าสิมีอยู่บ่ครับมื้อนี้นะครับผม ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพี่บ่าวนะครับผม มีหยังดี มีหยังเฮ็ดคลิปแล้วก็สิเฮ็ดคลิปให้ FC ได้ชมกันนะครับผม FC นะ อันนี้ดูข้าวพี่บ่าวนะครับผม ส่วนข้าวข้างห้วย FC นะ งานข้าวปีนี้นะครับผม มีแต่ข้าวนกนะครับผม มีแต่วัชพืชนะครับผม FC นะ เสียของหมดเลยนะครับ ต้องไถถิ่มนะครับผม ไถถิ่มไปบางส่วนนะครับ FC เบิ่งข้าวออกรวงนะครับผม ขอภาวนาอย่าให้ฝนตกนะครับผม อย่าให้ฝนตก อย่าให้มีลมนะครับ ถ้าฝนตก ลมแฮงนี่ ข้าวล้มแล้วเสียหายหมดครับบัดนี้นะครับ ขอให้มีพายุเข้ามาอีกนะครับผม FC นะ ข้าวจะได้บ่ล้มนะครับ นะ เบิ่งปลานะครับ FC นะ สิพอได้กับข้าวเช้าอยู่บ่นะครับผม สวิงเอ้ยสวิง น้ำในนาแห้งแล้ว แห้งแล้วนะครับผม แห้งแล้ว ปลาสิบืนลงบัดนี้ ฮึบใจ โอ้ อุ้ย มีปลาช่อนครับ ปลาช่อนเท่านั้น FC นะ อายะสิน เอ้ย นี่ครับผม มีแต่ปลาค่อนะครับผม ปาดโท ปาดโท นี่ มือนี่ ปาด FC เบิ่งเนาะ อายะสิน เนาะ มีปลาค่อนะ ลูกปลาค่อนะครับผม ปลาค่อ ดุก ปลาเข็งนะครับผม ปาดโท เต็มอายะนะครับ FC นะ เบิ่งน้ำมันเทิงก็มีหลายนะครับผม นี่มันก็สีเนี่ย กระสิลงก็มีหลายอยู่นะครับผม FC นะ ปลามันโดดอยู่ในปลาค่อโดดนะครับผม นะ โอ้ย เห็นไหมนะ กระสิลงก็ไหลลงเรื่อยๆนะ FC นะ ย้อยลงเรื่อยๆ ปลานะครับผม ตักใส่กระสอบอยู่ที่มันจะโดดนะครับผม เอ้ย ปลาค่อ ปลาค่อ ดู ปลาสวยๆ งาม เอาดีนะ เดี๋ยว ปลาช่อนพอดี หมกพอดี แกงใส่หน่อไม้นะครับผม แกงใส่หน่อไม้แซ่บๆ เลย ปลาหมอ ปลาดุกก็มี ตัวน้อย เดี๋ยว เดี๋ยว ปลาสวยๆ เอา ปลานาข้าวสวยๆ ปลาธรรมชาติ อันนี้บ่ได้เลี้ยงครับผม ปลาธรรมชาติ มา เฮ้ย เฮ้ย เอา เดี๋ยวเบิ่งอีกหนึ่งตัวเนาะ ดูอีกหนึ่งสวิงนะครับ ดูผม ดูขาวนกนะครับผม ข้าวดี ข้าวนกหรือเปล่า ข้าวนกนะครับผม ขาวแดงๆ นี่ไม่ใช่ข้าวนะครับผม เป็นวัชพืช บางส่วนก็ไถกลบถิ่มแล้วครับผม ต้องแก้ เบิ่งตัวยังมีปลาบ่เนี่ย โอ้ ที่นี่ ปลาบ่หลาย ตัวนี้บ่หลายครับผม บ่หลาย ไม่ลาย ปลานี่ไม่ลายครับ ไปดูกัน ตรงนี้ไม่ลาย ตรงนี้ไม่ลาย เฮ้ย ปลาค่อใหญ่ โอ้โห โดดดีใช่ปะ โอ้โห สดๆ นะครับไอ้พี่นะ เออ ใครอยู่ พอแกอยู่ครับผม ตักเลยเรา หอยไปน้ำ นี่ลูก เตะกูเลย เตะกูเลย เห็นปะ มีกะ เฮ้ย เอาหยังกับลูกเอ้ย ติดยังบ่ เออ เดี๋ยว เฮ้ย โอเคนะผม ได้สวิงตัวแรกนะครับ ที่บ่ได้ไปเลย ได้ปลาค่อสอง สามสี่ตัวนะครับผม เอฟซี นี่ครับ เออ แจ๋ว ได้เติบอยู่ เติบอยู่ โอเคนะครับผม ขอบคุณการรับชมนะครับ เอฟซี หาอยู่หากินนะครับผม ปลาในนาข้าว ปลาบืน ปลาบืนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ